อ้าวมันจะเสื่อมไปทางไหนจะดูมันคราวนี้ดูด้วยสติว่างั้นเลยนะ จะคำบริกรรมเป็นแล้วว่าตกลงใจอย่างที่เคยพูดแล้วคำเป่งนักมวยต่อยเลย นี่ลงใจปั๊บว่าตั้งสติไว้พูดง่ายๆป่ะ นี่ก็ พุทโธ ติดแนบเลยอ้าวมันจะเสื่อมไปได้ให้เสื่อม ความเสื่อมกับความเจริญเป็นมาได้ปีกับ5 เดือนแล้วเนี่ย เราไม่ต้องห่วงมันที่นี่อ้าวแต่พุทโธกับสตินี่จะติดแนบขาดไม่ได้เลยเอาตรงนี้นะ ซัดกันเลย ตั้งแต่ตื่นนอนพอระฆังดังเป่งตั้งสติปุ๊บเลยจากนั้นติดกันเลยทีนี้ไม่ให้เผลอนะ ทั้งวันไม่มีเผลอเลยก็จะเผลอเลยมันจ้อกันอยู่ตลอดเวลาก็เอาจริงเอาจังเลยเพราะความเจ็บแสบ เนื่องจากจิตที่เสื่อมไปทุกข์มากนะ ติดเอามันที่นี่มันจะเสื่อมเจริญตัวไหนจะเอาจุดนี้เข้านี่วะ เอาพุทโธกับสติติดแนบติดแนบติดแนบ ไป วันแรกนี่เหมือนอกจะแตกมันอยากคิดอยากปรุง สังขาร อวิชชาปัญญาสร้างข้าลาหนุนออกมาเป็นสังขารที่นี่มันอยากคิดไม่คิดเอาพุทโธงานของธรรมนี่ สมมติว่ามันเปิดช่องมันมีช่องออกมาคิดเดี๋ยวนี้เอาพุทโธปิดเขานี้สติติดเข้าไปอีก เอามันจะเสื่อมไปไหนเอาดู เรื่องความเจริญความเสื่อมไม่สนใจ เรื่องพุทโธกับสติ นี่ติดแนบเลยเอากัน วันแรกเหมือนอกจะแตกจริงๆนะ โถ หนักมากนะคือไม่ยอมให้เผลอเลยนี่ทั้งวันทุกข์ไหม จิตมันเคยเผลอมาสักเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ไม่ให้มันเผลอเลยทั้งวันเลย เหมือนอกจะแตกกิเลสดัน เราก็รู้เอาดันก็ดันพุทโธปิดเอาไว้มันจะออกทางนี้พุทโธปิดเอาไว้สติตีแน่นเข้าไปเลยมันออกมาได้นี่มันซัดอยู่ภายในอก เหมือนอกจะแตกเราไม่ลืมนะเอาแต่ก็แตก ความเผลอนี่ไม่ให้มีว่ะ ซัดกันนี่นะ วันแรกนี่เหมือนอกจะแตกวันที่สองค่อยเบาลง ไม่ยอมให้คิดเลยนะคิดเรื่องนอกมีแต่ พุทโธคำเดียวเลยคิดอยู่กับพุทโธ ทั้งวันไม่ให้คิดกับอะไรกับพุทโธสติติดแนบ แต่เราพูดจริงๆแล้วนิสัยเรามันจริงมากนะ ว่าอะไรเป็นอันนั้นนี่ตัดสินใจลงอย่างนี้แล้วก็ใส่ผางกันเลย ซัดกันไปเลย พอวันที่สองมาค่อยเบาลงวันที่สามเบาลงเบาลงเบาลงเลยงั้นที่นี่นะ เห็นผลละ ซัดกันไปจนกระทั่งถึงเข้าจิตขั้นละเอียดเข้าไปจน ไม่มีพุทโธหมด จิตละเอียดเข้าไป หยุดกึกเข้าไปในแล้วเงียบเลยคิดอะไรไม่ออกเลย พุทโธไม่ออกไม่ออกเอาทำไมเป็นอย่างนี้ไม่เป็นทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่ยอมให้เผลอ เอาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเอาถ้ามัน บริกรรมไม่ได้ก็ไม่ต้องบริกรรม สติให้ติดอยู่กับความรู้อันนั้น เอาสติ ติดกับความรู้ที่อยู่นิ่งอยู่ไม่ออกนะ นั่นแหละจิตมัน สงบลงไป นี่พอจิตมันที่กลางมาปั๊บพอนึกพุทโธได้พุทโธติดปั๊บพออีกเลย นี่มันก็เป็นอย่างนั้นเป็นระยะระยะพอมันละเอียดแล้วมันก็ลงของมัน ลงไปถึงนั้นเราก็รู้วิธีปฏิบัติแล้ว สติติดกับนั้นไม่เผลอ นี่หมายถึงความเอาจริงเอาจังนะ ทีนี้ก็เลยรู้จักวิธีปฏิบัติพอมันเข้าขั้นละเอียดจริงๆแล้วคำบริกรรมไม่มีนะไม่มีเลย นึกไม่ออกไม่มีเหลือแต่ความรู้ที่ละเอียดเอาสติติดไว้กับนั้น นั่นละมันถึงได้เจริญขึ้นมา เรื่องสติจึงเป็นของสำคัญจึงได้จับมาสอนด้วยความแน่ใจทีเดียว เพราะสอนทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้สอนด้วยแบบพร่ำพร่ำอะไรนะ สอนถอดออกมาจากหัวใจเราดำเนินมาแล้วทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจึง ไม่มีคำว่าผิด แน่ใจตลอดเลยเพราะเราดำเนินมาแล้ว นี่พูดถึงเรื่อง ความสตินี่เป็นของสำคัญมากทีเดียว ตั้งขึ้นได้ตั้งขึ้นตะเลิดเลยที่นี่ ตั้งแต่ตั้งสตินั่นนะตั้งสติมันไปหลายวันเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ มันถึงมันจะมีเผลอบ้างอะไรบ้าง นะแต่ระยะ 2-3 วันนี้เผลอไม่ได้เลย เราจำได้ระยะ 2-3 วันที่จิตมันสงบแน่วลงไป สงบเรื่อยเรื่อยหากจะเผลอก็เผลอไปบ้างเล็กๆน้อยๆเผลอก็เผลออยู่ในความไม่เผลอจะติดอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมันจิตเจริญขึ้น